ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของผมนะฮะ คือการเลือกใช้วัสดุชำที่ผิดนะครับ ในการชำชิ้นบอนกระดาษดำด่างที่มีราคาแพงอยู่ในขณะนี้นะครับผมต่อ 1 ชิ้นหลักพันนะครับ แล้วแต่ขนาดความใหญ่หรือเล็กของชิ้นนั้นๆนะฮะ วัสดุที่ผมใช้นะครับ ครั้งนี้ที่ผมใช้ผิดก็คือผมใช้เป็นขุยมะพร้าวผสมกับ vermiculite นะครับ แล้วก็ใส่หินภูเขาไฟไปเล็กน้อยนะครับผมเนี่ยผมคิดว่ามันจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ใส่ไปในตะกร้าแบบนี้เพื่อที่ว่ามันจะได้โป่งนะครับ เนี่ยชิ้นนี้ใหญ่มากนะฮะเนี่ยครับเทียบกับมือชิ้นนี้แบบใหญ่ดูตาดิครับ ตาค่อนข้างใหญ่มากๆ จริงๆแล้วเนี่ยปกติผมจะใช้เป็นพวก peat moss หรือไม่ก็จะเป็น sphagnum moss ล้วนนะครับ แต่คือตอนนี้มันหมดนะฮะ peat moss ของผมมันหมด sphagnum moss ของผมมันก็หมด ผมเลยเลือกเอาเป็น vermiculite นะฮะ แล้วก็หินภูเขาไฟ แล้วก็ขุยมะพร้าวอะไรเงี้ยมาชำเนี่ยผมก็ทำขั้นตอนตามปกตินะฮะ แต่ว่าเปลี่ยนแค่วัสดุปลูก ผมไม่เคยใช้วัสดุแบบนี้เลยนะครับในการชำ และผมก็ใส่ถุงอบปิดปากถุงเรียบร้อยทำทุกอย่างตามขั้นตอนตามปกตินะฮะ และเดี๋ยวเราจะมาดูผลที่ได้นะครับแทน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 นี่ฮะ เป็นไงฮะ โอ้โห เน่าสิครับรออะไรเนี่ยฮะ นี่คือตามันที่ใหญ่ๆนะฮะ กลายเป็นแบบนี้ครับ แต่นี่ผมทาปูนแดงไปฮะ มันเลยดูแห้งลงไป จริงๆ คือมันเน่า แล้วก็เละเลยนะครับ ช่วงนี้มันอาจจะเป็นเพราะฝนมันตกด้วยครับ แล้วคืออากาศภายนอกถุงมันก็ชื้นมากๆอยู่แล้ว แถมวัสดุในการชำมันก็ดันชื้นมากๆเข้าไปอีกนะครับ มันเลยเน่า จริงๆรากมันเยอะมากนะครับ คือตามันปูดขึ้นมาเตรียมจะแทงยอดแล้ว แต่ว่าตามันเน่าลงไป ผมก็เลยเอามันออกจากถุง แล้วก็เปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ทั้งหมด เป็นใช้มวลดินเผาล้วนนะครับ ก้นกระถางก็รองด้วยพวกขุยมะพร้าว แล้วก็ vermiculite นะฮะ เพื่อกักเก็บความชื้น ส่วนต้นที่มีปัญหาผมก็จะไม่ได้อบแล้วนะครับ คอยรดน้ำควบคุมความชื้นเอาดีกว่า นี่ครับ ถ้าตามันไม่เน่านะฮะ มันจะปูดขึ้นมาแบบนี้ เตรียมแทงยอดนะครับ ออกใบมาสวยๆงาม รอลุ้นกันไปนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แค่จะมาแชร์ประสบการณ์ความผิดพลาด ไม่อยากให้ใครผิดพลาดแบบผมนะครับ ยังไงก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
และที่สำคัญนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ได้โปรดกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีช่องทาง Facebook กับ IG นะครับ ไว้สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อต้นไม้ชนิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้สวยงาม ไม้ด่าง หรือว่าไม้เศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ต้องการผักสลัดออร์แกนิก 100%นะครับ ปลอดสารพิษ 100%ละแวกนนทบุรี ปากเกร็ด แจ้งวัฒนะ เมืองทองนะครับ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มีทั้งราคาส่งและก็ราคาปลีก วันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ